วันเริ่มมีการจัดแข่งขันกติกามวยไทยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักกีฬาไทยถูกจับตามองในฐานะตัวแทนประเทศต้นกำเนิดของกีฬาการต่อสู้แขนงนี้ ที่ผ่านมาวันสร้างฮีโร่แชมป์โลกมาแล้วหลายคน สำหรับแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวทจากอดีตถึงปัจจุบันมีดังนี้ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว หลังจาก สาม เอ เสียแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ช่วงนั้นวันได้มีการเปิดรุ่นน้ำหนักใหม่ที่เล็กลง สาม เอ จึงตัดสินใจลดลงมาชกในรุ่นสตรอเวท ห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งเป็นพิกัดธรรมชาติ โดยชิมลางเปิดศึกในกติกามวยไทยในพิกัดใหม่เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่จะได้รับโอกาสให้ชิงแชมป์โลก ในกติกามวยไทยซึ่งเป็นกติกาที่เขาถนัดและคลุกคลีมาเป็นระยะเวลาร่วม สามสิบ ปี งานนี้ สาม เอ เจอคู่ชิงหนุ่มชาวออสซี่ ร็อกกี้ออกเดน ซึ่งอายุน้อยกว่า สิบหก ปี แต่ความสดไม่ใช่ปัญหา สาม เอ ใช้ความเก๋าพาเข้าเส้นชัยนำลิ่ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สิงคโปร์ ส่งให้ สาม เอ กลายเป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวทคนแรกของวัน พระจันทร์ฉาย พีเค แสนชัย นักชกน้องใหม่ป้ายแดงจากค่าย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม พระจันทร์ฉาย เปิดตัวครั้งแรกในฐานะผู้ท้าชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท ห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม กับเจ้าตำนาน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาใช้ความสดและความว่องไวสมฉายา ฉายเป็นชุด เบียดเอาชนะนักมวยรุ่นพี่จอมเก๋าไปได้ด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ชนะสองเสมอหนึ่ง นั่งแท่นเจ้าบัลลังก์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวทคนใหม่ในทันที โจเซฟ ลาซิรี ความพยายามไม่เคยทรยศใคร โจเซฟ ลาซิรี ตัวอย่างนักล่าฝันแพ้รวดสี่ไฟต์สู่การเป็นเจ้าบัลลังก์ชนิดโลกต้องจำ โจเซฟ ทะยานสู่ตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้งวันรุ่นสตรอเวท จนได้คิวชิงเข็มขัดแชมป์โลกกับพระจันทร์ฉายพีเค แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของตำแหน่งในขณะนั้น และแล้วความพยายามก็ส่งผล โจเซฟใช้ความอึดและความแข็งแกร่งสยบมวยไทยยอดฝีมือแห่งยุคอย่าง พระจันทร์ฉาย จนไม่ยอมออกจากมุมขึ้นครองบัลลังก์แชมป์โลกคนใหม่ได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนทุกสำนัก พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยสมัยที่สอง ในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี สี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบหก พระจันทร์ฉายได้โอกาสเปิดศึกภาคสองกับคู่ปรับเก่า โจเซฟ อย่างสมใจหลังรอคอยเวลานี้มานานนับปี เพื่อพิสูจน์หาราชันมวยไทยในรุ่นนี้เพียงหนึ่งเดียวและครั้งนี้ยอดฝีมือจากเมืองกรุงสามารถสางแค้นที่ฝังลึกในใจได้สำเร็จ สับศอกปิดเกม โจเซฟ เพียงแค่ยกแรกเท่านั้น กระชากเข็มขัดแชมป์กลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทยได้อย่างสะใจคนทั้งประเทศ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง